สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็ไปรับเครื่องมานะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งติดปัญหานะครับ โดนไวรัส ตอนนี้ก็ให้น้องแก้ไขอยู่นะครับ ยังลงโปรแกรมตัดต่อไม่ได้นะครับกำลังแก้ไขกันอยู่ คือล้างไวรัสออกแล้ว แต่ว่าโปรแกรมข้างในมันก็เสียหายนะครับ ก็ต้องลงใหม่ ไปรับมาก็ถึงบ้านก็สามโมงกว่าๆนะครับ นี่กำลังทำกันอยู่เลย น้องก็ยังไปพักก่อนนะครับ ตอนนี้น้องก็ไปดื่มกาแฟอยู่ ก็ยังแก้ไขปัญหาอยู่นะครับในการทำงานนะครับสองเครื่องเลยวันนี้ กำลังลุยกันอยู่ในห้องตัดต่อของเรานี่ครับ นั่นเครื่อง พี ซี นะครับ กำลังลุยกันอยู่ ไม่รู้จะแก้เสร็จเมื่อไหร่นะครับ นี่คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นในอุปกรณ์ใช้งานนะครับ แก้ไขกันเพื่อ แฟนๆของ นิคมออนทัวร์โดยเฉพาะนะครับ คิดว่าเป็นการทำงานกับแบบ work from home นะครับ ที่บ้านวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ ฝนตกด้วยครับวันนี้ไปฝ่าฝนไปเอาคอมอีกแล้ววันนี้เมื่อวานก็ฝ่าฝนไปซ่อม วันนี้ก็ฝ่าฝนไปเอาคอม นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนอกบ้านกัน เดี๋ยวรอน้องมาทำของ พี ซี ต่อนะครับ ผมก็นั่งทำฟอนต์ทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับนี่ ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับ ในการทำงานวันนี้นะครับ เรียกว่า work from home เพื่อเร่ง พบปะแฟนๆนิคมออนทัวร์เช่นเดิมนะครับ ในการทำงานทางช่องนิคมออนทัวร์นะครับ เครื่องไปก็ต้องมา set up ใหม่นะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับในการทำงาน นอกบ้านนี้ฝนตกนะครับ ตั้งแต่ ประมาณ บ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ก็ยังครึ้มอยู่ ประมาณ สี่ห้า วันแล้วครับฟ้าครึ้มแบบนี้นะครับ อ่าวันนี้เราก็ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ตัดต่อเลย อ่าน้องก็กลับแล้วนะครับร้านก็กลับอ่าไปกลับบ้านกลับบ้าน จนถึงเย็นเลยนะครับอ่าวันนี้ก็พร้อมออกคลิปครับวันนี้บ๊ายบาย
บอกคม
เสร็จแล้วนะครับ วันนี้เราก็เรียบร้อยภารกิจนะครับทำสำเร็จนะครับ วันนี้ลงโปรแกรม แก้ไขเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้ จนเย็นเลยขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ